สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญลงยาธงชาติ หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เสมานะครับ เป็นลงยาธงชาตินะครับ มีสามสี แดงขาวน้ำเงิน องค์หลวงพ่อเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ พิมพ์เสมานะครับ องค์นี้ องค์นี้เป็นรุ่นเศรษฐี 99 รวยรวยรวยนะครับ จะมีไก่อยู่ทั้งสองด้านนะครับ มียันหลวงพ่อพัฒน์ด้วยนะครับ เนื้อลงยาธงชาตินี่จะสร้างน้อยนะครับ รุ่นหนึ่ง สร้างหลักร้อยนะครับ ถือว่าพบเจอยากนะครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญครึ่งองค์นะครับ ลงยาธงชาติ แดงขาวน้ำเงิน องค์นี้ลงยาจีวรเหลืองด้วยนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทเหมือนกันนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ พิมพ์ครึ่งองค์ ลงยาธงชาติ ลงยาจีวรเหลืองเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญที่ระลึก 99 ปีนะครับ ถ้านำไปเลี่ยมกรอบนะครับ จะสวยมากนะครับเนื้อลงยาธงชาติ จะมองดูเด่นนะครับ หลวงพ่อถือว่าเป็นเกจิ ยอดนิยม ของจังหวัดนครสวรรค์ในยุคปัจจุบันนะครับ เป็นศิษย์สายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่พิมพ์เสมานะครับ ทำลักษณะคล้ายๆเสมาวัดหนังนะครับ เหรียญที่โด่งดังในอดีตนะครับ นำรูปหลวงพ่อพัฒน์ เป็นนั่งเต็มองค์นะครับ นั่งอยู่ตรงกลาง และลงยาธงชาตินะครับ ปัจจุบันท่านสร้างวัตถุมงคลออกมาหลายรุ่นนะครับ ให้ลูกศิษย์ได้บูชากัน ต่างมีประสบการณ์นะครับ สร้างเหรียญสวยๆออกมาเยอะนะครับ เลือกหาเก็บบูชากันได้ ถือเป็นเกจิอาจารย์ทันยุคนะครับ วันนี้ก็พามาชมเหรียญลงยาธงชาติ หลวงพ่อพัฒน์ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ